สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับพาดพี่น้องนะครับ เมื่อคืนนี้เกิดหยังขึ้นครับพี่น้องนะครับ หลังจากที่บอสบิ๊กนะครับ อ่าไปแสดงสดนะครับอยู่หนองคายนะครับพี่น้องนะครับ แล้วก็มีการไลฟ์สดนะครับ แล้วก็ช่วงไลฟ์สดเนี่ยก็มี เอฟ ซี อ่าผู้ไม่หวังดีนะครับพี่น้องนะครับ ใส่คำนี้แล้วกันนะครับมาข่มขู่นะครับถึงขั้น อ่า อุ้มนะครับพี่น้องนะครับป๊าดพี่น้องนะครับ สังมกาวาแท้พี่น้องนะครับ ล่าสุดนะครับแม่คิงนะครับไม่ทนครับพี่น้องนะครับ แล้วก็สั่งทีมกฎหมายเนี่ยไล่ล่านะครับพี่น้องนะครับ ตามสืบจนได้ อ่าเรื่องครับพี่น้องนะครับ จนรู้โตแล้วว่าอยู่ที่ไหนจังหวัดอะไรบ้านอะไรครับพี่น้องนะครับ แล้วก็ทำงานที่ไหนนะครับ อันนี้ต้องคอยเบิ่งกับว่าพี่น้องว่าเป็นโปรไฟล์จริงหรือไม่นะครับ หรือว่า แค่เป็นชื่อแอบอ้างหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องสืบกัน อ่าให้ดีๆครับพี่น้องนะครับ เพราะว่าบางคนบางอ่ากลุ่มนี่ก็อาจสิแบบเอาโปรไฟล์คนอื่นมาแปะ ใส่ชื่อใส่อะไรหรือเปล่าอันนี้เขาต้องสืบให้ดีครับพี่น้องนะครับ จะได้ไม่ผิดตัวนะครับพี่น้องนะครับ นั่นแหละครับพี่น้องนะครับ อย่าหาทำครับนะครับ ถ้าบ่มักบ่ชอบเนี่ยก็บ่ต้องเบิ่งครับพี่น้องไปเบิ่งที่อื่นประมาณนี้ หรือว่าบ่มักบ่ชอบก็แค่ติชม วิจารณ์ได้อย่างสร้างสรรค์นะครับ พี่น้องแค่นั้นเองครับพี่น้องบ่จำเป็นต้องไปขู่ไปถึงขั้นสิอุ้มกัน แบบซี่มันเข้าข้อกฎหมายผิดกฎหมายเต็มๆครับพี่น้องนะครับ เอานั่นแหละครับพี่น้องแล้วก็ล่าสุดครับเลดี้พรทิพย์ก็ไม่ทนครับพี่น้องนะครับ จัดอ่าทีมสืบครับพี่น้องนะครับว่าอยู่ที่ไหน ประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับไปสืบมาเรียบร้อยแล้ว ข้อมูลทุกอย่างเนี่ยอยู่ในมือหมดแล้วครับพี่น้องนะครับ นั่นแหละครับพี่น้องนะครับ อย่าหาทำครับทุกอย่างทีมกฎหมายรับเรื่องแล้วจัดการ เรียบร้อยครับพี่น้องนะครับรอเบิ้งครับพี่น้องนะครับความคืบหน้าเป็นยังไงก็รอเบิ้งกันครับพี่น้องนะครับ แต่ว่าส่วนอายุหนองคายเมื่อคืนนี่ครับพี่น้องป๊าดพี่น้องนะครับ ผู้ใดได้เบิ้งไลฟ์สด ผู้ใดได้เบิ้งการแสดงห้าชั่วโมงเต็มๆครับพี่น้องคนแห่มาเบิ้งเต็มสังกะสีแทบแตกครับบอสบิ๊กก็ปลื้มใจสุดๆนะครับ มีคนฮักคนหอมคักขนาดนะครับอ่าแล้วก็ล่าสุดนะครับพี่น้องนะครับเพจอีกี้นะครับก็ เอาไปสืบเหมือนกันครับ ในส่วนของคนไม่หวังดีที่ข่มขู่บอสบิ๊กครับพี่น้อง อีกี้ก็รับเรื่องไปเรียบร้อยแล้วครับไปถึงมืออีกี้เรียบร้อยแล้วนะครับ เอา พี่น้องเอารอฟังข่าวครับพี่น้องนะครับ ว่าเรื่องนี้จะ เป็นยังไงบ้างนะครับพี่น้องนะครับเดี๋ยวถ้ามีข่าวสารมาอัปเดตเดี๋ยวหนุ่มอองเอามาฝากอีกรอบนึงคลิปนี้ลาไปก่อนคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีครับ